เฮ้ยแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยเขาจะคุยกัน
ไอ้เชี่ยใครวะ
เข้าใจ
ใจเย็นดิเขาจะประชุมแก๊งเพื่อน
ฮัลโหลครับ
หายไปแล้ว
เออว่าไง ฮัลโหล
รอพี่
เออได้ยินปะนี่อยู่เรเบลเนี่ย มีอะไรอ่ะ
กาแฟเดี๋ยวค่อยเคลียร์เพื่อน
ฮะ อะไรของแม่งวะไอ้เหี้ย
เน่าละมั้งไอ้เหี้ยค่อยเคลียร์อยู่นั่นอ่ะ
พี่ดำผมอยู่นี่
ว่าไงมีอะไร
ไม่เบอร์ผมพี่ผมโทรพี่
อ๋อ
คล้ายๆกันนะ ว่าแล้ว
ไอ้บังเอากล่องเตรียมอาวุธมาสแปมไม้ก่อนดีกว่า
ต้องเลิกเป็นดามูไรปะล่ะผมมาอยู่ข้างพี่
ไอ้บัง
ฮัลโหลอยู่ไหม
เอากล่องเตรียมอาวุธมาสแปมไม้ก่อนดิ หนึ่งสองเก้าหนึ่ง
มีมีแค่ร้อยกล่องเอง
เออมาสแปมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูถ่ายที่ในทุนจีนดีกว่า เฮ้ยไอ้เฉินไอ้เฉิน
กูยังไม่ได้ตีเลยแป๊บนึง
ไอ้เฉิน
ว่าไงว่าไง
ระหว่างที่มึงคุยแก๊งเนี่ยกูว่ามันต้องใช้เวลาขอกล่องเตรียมอาวุธมาสแปมไม้หน่อย
ไม่กูจะคุยกับมึงเนี่ย
คุยกับพี่ก่อนเลย
ทำไม
ยังไงบ้างวะ ยังไงบ้างไหนเอาพูดไปที่ไหนยังไงบ้าง
ไม่ มึงมึงก็ไปคุยกันเองก่อนไง ก็มึงจะคุยแก๊งมึงก่อนไม่ใช่เหรอ
อ๋อเคยให้กูคุยกันก่อน
ใช่เออ
ไม่กูได้ข่าวว่าอะไรบอกมึงเอาตัวอะไรใครไปยังไง
ไม่มีมันเต็มใจออกเอง
ขอฟังจากปากมึงขอฟังจากปากมึงก่อน
กูออกมาทำแก๊งไก่บังตอนแรกสองคนใช่ไหม
เดี๋ยวนะมึงออกมาทำแก๊งใครนะ
ไอ้บังไอ้บัง คุยกัน
ไอ้เหี้ยนั่นมันบอกเหรอ
ก็ฟังก่อนสิฟังก่อนออกมาทำแก๊งบังสองคนใช่ไหมกูก็
อ่า
ตอนแรกกูถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูจะขึ้นแก๊งเดี๋ยวกูจะนับคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีใครด้วยมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะเอาไอ้ก๊อตมาด้วย กูบอกว่ามึงไปคุยกันเองก่อนแล้วกัน แค่นี้แล้วกูถามไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตถามว่าไอ้ก๊อตก๊อตว่าไงก๊อตบอกว่าผมตามพี่บังอยู่แล้ว แค่นี้ที่เหลือมึงคุยกันเองเนี่ยกูบอกมึงได้แค่นี้แหละแป๊บนึงกูปวดเยี่ยว
ทำไมบทสนทนา
เออไม่รู้เหรอไอ้เฉิน ว่ามึงรู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้เฉินไม่รู้แต่ไอ้แบงค์รู้
เราไปคุยส่วนตัวข้างหน้าก็ได้ไปไปคุยข้างหน้าไปเรียกแก๊งเรามาไป
มึงขึ้นปืนให้บังอันนี้
ก็สรุป
ใช่ขึ้นปืนบังไปแล้ว
นี่ดิแล้วทำไมเหม่อเลยอ่ะ
ยังไงเนี่ยก๊อต
พี่ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลพี่ดำ พี่ดำโอ้โห ชัด
เอ้ยเฮียบอกเขาอ้าวไปไหนหมดแล้ววะ อ่าไปไหนหมดแล้ววะ เอาพี่ช้างครับ
กำลังทัวร์อยู่ยังไม่กลับด้วยถูกปะ
ไหนมากูมาแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
ไม่ได้มาตีของอะไรเดี๋ยวกูเอาเอา
ยังไม่ทันคุย
มึงจะขึ้นอะไรบ้างที่มึงจะขึ้นอ่ะ
ไม่รู้
จะขึ้นมึงขึ้นอะไรบ้าง
ก็ขึ้นทุกอย่างอ่ะ
กูมีกล่องเจวุ้อันนี้ของกูเองเลยเก้าร้อยกล่องมึงเอาไปหมดเลยกูให้มึงเพื่อนเอาไปเลยมึงไปขึ้นของไป
ถ้าถ้าถ้าสมมติบอกไม่พอ
ถ้าไม่พอทีนี้เดี๋ยวกูต้องคุยกับแก๊งก่อนแต่กูคิดว่ากูให้ได้
ไม่เอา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 เอาเอาเอาแค่เอาแค่ไหนแค่นั้นเพราะว่า
ไม่ไม่เพราะว่ามันมีส่วนที่สลับไปสลับมาด้วยไงมันเข้าใจป่ะหมายถึงว่าตอน
สลับไปสลับมาคืออะไรวะ
คือคือกล่องเตรียมอาวุธกูอ่ะมันมีประมาณเกือบสองพันได้อ่ะ
แล้วทำไมตอนที่มึงให้ผู้หญิงมึง
ไปสลับมา
แบบมีเยอะวะทำไมตอนให้กูเหลือแค่นี้วะ
เสียถีบหน้าเลยกระเป๋า
หนึ่งสองหนึ่งเก้า
เออ
ไม่มึงก็ไปคุยกันก่อนเอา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 ไปนี่อันนี้นี่นี่คุยคุยคุยกันนี้ก่อนคือ
มึงให้มากี่กล่องไอ้เฉิน
เก้าร้อย
มันให้มาเก้าร้อย
เดี๋ยวกูตีคืนมาหกร้อยเดี๋ยวกูคืนให้สี่ร้อย
เฮ้ย
มึงให้มันขึ้นของ
มึงอย่าไปทำมึงอย่ามึงอย่าไปทำห่างเหินกับมันไอ้เหี้ยอย่าไปคืนมันอย่าไปทำห่างเหินกับมันดิ
ไม่ไม่ไม่พอเหรอเก้าร้อยกล่องไม่พอ
ไม่แต่ได้ข่าวว่ามึงจะทิ้งแก๊งเหรอ
ไม่ใช่มึงฟังมึงฟังบทสนทนาก่อนไหมอ่ะนี่ฟังบทสนทนาก่อนคือตอนแรกกูจะกลับมาเล่นใช่ไหม พอจะเข้าแก๊ง ก็เหมือนเดิม ก็เลยคุยกันว่าไอ้เหี้ยถ้าสมมติว่ากลับมาอยู่เนี่ยแม่งก็เหมือนเดิมทำแก๊งใหม่ดีกว่าทำมาแข่งกับแม่งดีกว่าไอ้หลงก็บอกว่าอาวุธกูขึ้นให้มึงได้อยู่แล้วแต่มึงต้องอาวุธนั้นกลับมาตีกูนะบอกงี้
อ่า
แล้วปีคือเห็นเห็นเห็นของกูอ่ะกูไม่ได้ทิ้งมึงนะตอนที่มันไปกูก็ยังอยู่กับมึงถูกไหมที่มันไอ้หลงมันไปก็ยังอยู่ถูกไหม
อ่าถูก
แต่คือตอนเนี้ยคือกู
ก็เลยเปลี่ยนเป็นไอ้หลงไม่ไปแต่ไปแทน
เอานั่นแหละบอกก็ฟังก็ฟังดิเออไอ้เหี้ยมึงฟังดิเฮ้ย
ฟังโอเคฟังฟังอ่ะฟังฟัง
ถ้าจะด่าเลยค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ประจานแชทแม่งเลย
อ่าโอเคโอเค
คือคือผมอ่ะไม่เคยไม่เคยทิ้งแกอยู่แล้วถูกไหมเพื่อน
อ่าถูกถูกเพื่อน
ไอ้เนี่ยคือผมอ่ะ คือตัวตัวกูอ่ะ
อ่าตัว
ตั้งแต่อยู่โนโตมากูก็ไม่ได้
ไม่เนี่ยกูกูกูพูดแบบง่ายๆเลยคือแบบบอกว่ารอมันขึ้นปืนสามกูก่อนแล้วกูออกเลยมันพูดอย่างนี้
อ้าวไอสัตว์
ไม่ อันนี้กูพูดจริง
เอ้า
แล้วหัวเราะด้วยอะไรเนี่ยคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
คือ
อะไร
ปืนสาม
นี่คือกูด่าได้เลยไหมอันนี้ด่าได้เลยไหม
ไม่ใช่ไม่เอา
ด่าอันนี้
ไม่ใช่
เก็บก่อนเก็บไว้ก่อน
เอาฟังฟังเหตุผลฟังเหตุผลที่จริงก่อนฟังเหตุผลที่แท้จริงก่อน
อ่าอ่าโอเคเอาเอาเอาฟังฟัง
อ่าฟังเหตุผลที่แท้จริงก่อน
เออคือคือตัวกูอ่ะคือตั้งแต่อยู่เล่นแก๊งมา อ๋อตั้งแต่ไปอยู่โนโตอ่ะ กูก็ไม่ค่อยได้แบบท้าทายที่อะไรสักอย่างอ่ะอยู่ดูไว้มันก็ ถ้าถามว่าโดนตีนไหมก็โดนตีนนะแต่ว่ามันมันไม่ได้โดนกดที่อะไรขนาดนั้นนะเพื่อนโนโตก็ไม่ได้โดนกด
อ่า
เออกูอยากลองอะไรใหม่ๆบ้างแบบว่า กูจะถ้าออกไปไม่ไม่มีพวกมึงเนี่ยอยู่ได้ไหมแบบไม่ไม่อยู่กันครบเงี้ยเพื่อนไม่มีน้องๆให้ครบอ่ะ อยู่ได้เปล่า
กลัวไม่ได้ ไม่รอด เอา
อะไรประมาณนี้แหละเพื่อน
ทิ้งอะไรแยกไปทำเฮียอะไรอ่ะไม่อยู่ด้วยกันอ่ะ
ไม่ก็ไอ้เหี้ยคนเรามันเคยยิ่งใหญ่กันมาก่อนถูกปะกูอย่างงี้ไอ้บังอย่างงี้มึงอย่างงี้ไอ้เหี้ยมันก็อะไรใหม่ๆบ้างดิ พอกูออกไปใช่ไหมมึงก็ต้องหาคนมาเติมเต็ม
มึงก็ต้องไปลำบากนี่ถูกไหม
มันลำบากอยู่แล้วไอ้เหี้ย
คือคือในความคิดกูอ่ะคนที่มันเกรงใจกูอ่ะมันไม่ได้เกรงใจชื่อชื่อเว้ยเพื่อนมันเกรงใจชื่อแก๊งเว้ยเพื่อน
อืม
อ่าอ่าแล้วไงอ่ะแล้วเอาเหตุผลต่ออ่ะฟังเหตุผล
นั่นแหละและคือกูก็อยากแบบเออไอ้ดำมันจะกลับมาเล่นโอเคกูก็อยากลองดูนั่นเองเพื่อน
ไอ้ดำนี่คือกลับมามึงกลับมาจริงจังปะเนี่ย
จริงจังจริงจังเพราะว่ากูเคลียร์ธุระบ้างแล้วเออ
ชัวร์เลยว่าคือจริงจังแบบเต็มร้อยเลยเหรอ
แล้วก็ส่วนในปืนสามเนี่ย
อ่ะ
คือจริงๆคือกูต้องตั้งแต่ได้ได้เกือบปีแหละถูกไหมล่ะ
ไม่แล้วปืนสามมึงควรต้องได้นานแล้ว อันนี้กูไม่ได้ติดอะไร มันมันต้องเป็นมันต้องเป็นของมึงอยู่แล้ว
แต่ว่า
ใช่มันต้องของมึงอยู่แล้ว
พอออกไปจริงๆอ่ะมันก็ต้องออกไปลำบากหาสกรูแต่คือ
อ่า
คือกูกลัวจะแบบหาสกรูไม่ได้ไงงานร้านไม่ได้ก็คือเออเอาสักหน่อยละกัน
เอาซะหน่อยละกันเอาซะหน่อยละกันนะ
แค่นั้นเองเพื่อนได้มีแบบนิดหน่อยไปสู้เขา
อ่า
ไม่ตอนแรกมันจะแบบไปไปเวหล่อแบบว่าเฮ้ยแต่เอาสุดท้ายตีก็ก็ออกดีไม่ต้องตีดีกว่ามั้งแบบแบบลำบากไงก็เอาเอาดีกว่า
มันจะดี ไม่แต่มัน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 ไม่ไม่ติดหรอกเรื่องปืนอ่ะเพราะว่าคือมึงต้องควรได้นานแล้วอันนี้กูไม่ได้ติดเลยมึงมึงอะควรต้องได้นานแล้ว ซึ่งจริงๆมึงก็ควรจะมีตั้งแต่ตั้งนานแล้วด้วย
แต่แต่
เลยว่าเรื่องปืนมันตัดทิ้งไปเถอะไม่ได้ซีเรียส
กูยังไม่ออกตอนนี้กูอยากจะอยู่ช่วยให้น้องได้ปืนก่อนเดี๋ยวกูจะเข้ามาช่วยงานร้านก่อน แต่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ หรืออาจจะไม่ถึง
เห็นป่ะกูบอกแล้ว มันยังรู้เลยเฮียมึงออกตอนนี้นึงออกอีกปีนึงหลังจากนี้แม่งมึงก็ไม่ได้มีส่วนช่วยหรอกไอ้สัตว์บางอย่างให้กูพูดความจริงเลยว่ะ
ไม่คือเป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้
ผมครับผมผมเสื้อฟ้า
คือเรื่องมึงมึงมึงต้องมาช่วยดำอ่ะกูเข้าใจเพราะถูกมันก็ถ้าถามกูมันก็ถูกต้องอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไอ้ดำมันมันไปคนเดียวอ่ะมันก็มันมันก็อยู่ลำบากมันก็เริ่มลำบากถูกไหมเพราะว่ามันก็กลับมาเริ่มใหม่หมดอันเนี้ยกูเข้าใจเว้ย คือ
ไอ้บางมันไอ้บางพูดไปยิ้มไปคนดูว่าไง
ไม่ได้ว่าอะไรมึงแต่ถามว่าอ้าวถามว่าอยากให้พวกมึงต้องไปทำใหม่ไหมก็ไม่ไม่ได้อยากก็ไม่เออไม่อยากเห็นเพื่อนว่าต้องไปแบบว่าไปดิ้นรนกันใหม่กันเข้าใจปะ
เอาจริงกูก็ไม่อยาก
ก็เข้าใจ แต่ก็เข้าใจในมุมที่ไอ้ดำมันก็พูดก็ถูกต้องว่าเออแบบเอ้ยเราเราก็เคยลองมาหมดแล้วทุกแบบแล้ว มันก็มันก็ถูกที่มึงพูดว่าเออ เราเคยอยู่ในจุดที่แบบว่าแม่งแบบว่า คือเอากูกล้าพูดได้เลยว่าอย่างน้อยคือเราแม่งก็ top สามอะของเซิร์ฟอะก็แบบว่าเราก็แข็งพออะ
กูรับหนึ่ง
อ่ะก็อ่ะก็ตรงนั้นก็หมายถึงว่าที่มึงพูดไงกูเข้าใจแต่แค่ว่า แค่แบบอย่างที่บอกว่ามึงต้องไปเริ่มใหม่อ่ะมึงมึงไหวกันเหรอแค่นั้นเอง
ไม่มึงฟังกูนะคือเราเป็น top หนึ่งแล้วใช่ปะไอ้เหี้ยพูดแบบจะอวยก็ทำไมครับผลงานมีให้เห็นก็พูดตามตรง
อ่าอ่า
ถูกปะล่ะแต่ถ้าสมมติว่ากูกลับไปทำนะแล้วถ้ากูไปได้มากกว่าเก่าที่กูเคยไปอ่ะภูมิใจปะ
อ่าอ่าอ่ามันมาตรงนั้นกูเข้าใจแต่หมายถึงว่ากว่ามันจะไปถึงตรงนั้นไงมึงก็รู้อยู่ว่ามันลากเลือดถูกปะล่ะ
ก็นั่นไง
ตอนที่มึงตอนที่มึงทำโอเวอร์ก็เห็นอยู่ว่ามึงก็ลากเลือดถูกปะ
อืมไม่แต่จริงๆตอนทำโอเวอร์อ่ะถ้าพูดตรงๆนะเรื่องมันเหนื่อยเรื่องของความรู้สึกกับปัจจัยข้างนอกมากกว่าส่วนเรื่องของกำลังในในเมืองเนี่ยกูว่าน้องๆมันช่วยกันมากกว่าแต่เนี่ยมันเหนื่อยกว่าตรงที่ว่ากูอะตัดปัญหาเรื่องปัจจัยแล้วก็ความรู้สึกออกเพื่อแบบทำทำระบบอะไรใหม่เน้นกำลังในเมืองแทนดูดิมันจะไปรอดไหมอะไรเงี้ยแต่ก็กูไป
ไม่ไอ้ที่กูบอกว่าลากเลือดในความหมายคือกว่ามันจะเข้าที่อ่ะมึงก็เห็นอยู่ว่าว่ากี่ปีถูกปะล่ะ
เอารู้
เออมันตั้งกี่ปีกว่ามึงจะแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งลงตัวทุกอย่างแม่งทุกคนแม่งเข้าใจในแบบเดียวกันหมดอ่ะมันมันหลายปีไงเลยบอกว่ามึงแน่ใจเหรอว่าเออมึงมึงจะทำกันมึงไหวเหรอเท่านั้นเองกูก็คือเป็นห่วงเพื่อนไม่ไม่ได้อะไรกูอย่างสุดท้ายแล้วณวันนี้พอมันเริ่มโตขึ้นก็เข้าใจ
มึงก็ออกดูไว้มาช่วยทำเดี๋ยว
คือเอาเป็นว่ากูก็ต้องคุยกับน้องๆก่อนมึงเข้าใจปะ
อ้าวเฮ้ยมึง มึง
ไม่กูไม่ได้บอก
ตอบรับง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่กูจะบอกคือ กูถ้ากูถ้ากูจะถ้ากูจะออกอ่ะ คือมันต้องไม่มีดูไว้แล้ว คือกูก็จะไม่ไม่ไม่ไปไหนแล้วมึงเข้าใจไหม
ไม่ได้ที่กูพูดเล่นไอ้สัตว์
เออ ก็เลยบอกว่ามันมันมันก็เป็นตรงนี้มันก็มีน้องๆด้วย แต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วน้องๆยืนยันว่าเฮ้ยพี่ผมก็จะไปผมก็จะไปนั่นผมจะไปนี่ผมจะไปนู่นไปนี่ ก็ตัดสินใจว่าก็จะยุบก็ลองคุยหลงด้วยว่าหลงมันเอาไง ไอ้หลงมันยืนยันว่าเออกูก็อยากพักแล้วอ่ะถ้างั้นมันถึงเวลาต้องแยกก็ต้องแยกกันหมดอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแต่ไม่เอาแบบว่ากูไปอย่างเงี้ยแล้วหลงไปอย่างเงี้ยมันแล้วต้องเหลือน้องๆทำต่อมันเป็นไปไม่ได้เมื่อรู้ว่าน้องมันทำต่อกันไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ต้องคุยกับน้องๆก่อนกูบอกเลยบอกว่ากูขอคุยกับน้องๆก่อนแต่กูอยากฟังจากปากพวกมึงก่อนไงว่าว่ามันยังไงกันแน่
สาระสาระจริงจัง
เราคุยน้องๆไป
เออไปคุยน้องๆก่อน
โอเค
ให้กูไปคุยให้กูไปคุยได้ไหมแล้วกูยืนตีของ
มึงตีของไปเลยตีของร้อยเลยไม่มีอะไรเดี๋ยวกูเรียกเดี๋ยวกูเรียก
อย่างนี้มีโอกาสไม่ไม่มีไอ้เหี้ยมันผมงงเลยมันพูดที่ของมันมา เฮ้ย คือ กุกกล่องป่าวะ
อยากได้หวังว่าจะมาเปลี่ยนในสิ่งที่พวกกูจะเป็นและพวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่ แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.